มารายงานตัวตามหมายเรียกครับในคดีเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินจากการชุมนุมเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่แยกปทุมวันครับที่มีการสลายการชุมนุมใช้รถน้ำ
ช่วงนั้นเราทำอะไรกันบ้างครับทั้งสี่คน
ก็เราก็เป็นผู้ร่วมชุมนุมแล้วก็ผู้จัดการชุมนุม ก็มีการใช้รถปราศัยแล้วก็ มีการเสนอต่อรัฐบาลตามข้อเรียกร้องที่เราได้เสนอไป แต่ทีนี้เราก็ใช้การชุมนุมโดยสงบและสันติก็มีเพียงผู้ชุมนุมลงมายืนอยู่ผิวถนน ยังไม่มีการกระทำอะไรรุนแรงแต่อย่างใดทางเจ้าที่ตำรวจก็ใช้กำลังเข้ามาสลายการชุมนุม
ช่วงนั้นทั้งสี่คนนี้ปราศัยอยู่ที่เดียวกันเลยครับ
ผมไม่ได้ปราศัยเลยครับ
คือเราหมดเป็นผู้ร่วมชุมนุมไม่เฉย
ผมก็เป็นผู้ร่วมชุมนุมเหมือนกันแต่อยู่ดีๆก็โดนหมายเหมือนกันเราก็เลยงงว่า คือตกลงเนี่ย ไอ้หมายที่ออกมาเนี่ยมันชอบธรรมหรือไม่ เพราะมันเป็นการที่หว่านแหเลยโดยที่ไม่สนใจเลยว่าองค์ประกอบความผิดเป็นอย่างไรแต่เหมือนกับว่าแค่ผู้มีอำนาจที่ออกหมายเนี่ยเขาไม่พอใจเขาก็ออกหมายคือปัญหาคือคนสั่งการเนี่ยคือใคร คนที่มีอำนาจในการสั่งให้จับผู้ชุมนุมหรือคนที่มีอำนาจในการสั่งให้ดำเนินคดีเนี่ยเพราะถ้าโดยหลักการจริงๆแล้วเนี่ยเราคนที่เราไปร่วมกันวันนั้นเนี่ยหรือแม้แต่ที่ผมไปร่วมเนี่ยมันคือการชุมนุมที่โดยสงบและ มันปราศจากอาวุธแล้วเรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่แล้ว แต่คนที่มีอำนาจอยู่เหนือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาต้องการอะไร
คือในวันนั้นเราไม่ได้ร่วมเราแค่ไปชุมนุมเฉยไม่ได้ร่วมปราศัยอะไรแต่เรากลับโดนหมายจับ
ผมไม่ได้พูดภาษาเลยครับ ไปร่วมเฉย
เบื้องต้นนี่คือปฏิเสธข้อกล่าวหาไหมฮะปฏิเสธข้อกล่าวหาไหม
ครับปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่แล้วครับเพราะว่า รัฐบาลออกพระราชบัญญัติฉุกเฉิน ด้วยข้อกำหนดที่ไม่สมเหตุสมผลครับอย่างเช่นกรณีของคุณเดชซึ่งไม่ถือเป็นเหตุร้ายแรง ที่จะไปประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเจตนาที่รัฐบาลประกาศสถานการณ์ร้ายแรงฉุกเฉินก็เพื่อต้องการสกัดกั้นการชุมนุมที่เรียกร้องอย่างสงบและสันติให้รัฐบาลออกจากตำแหน่ง ร่างรัฐธรรมนูญและก็ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครับ
แต่ว่าในกรณีของพวกเราหลายคนอย่างที่น้องบอกนะว่าโดนดำเนินคดีตั้งแต่ยุคคสช.มาเพราะว่าเราก็มองว่ารัฐบาลเลือกที่จะปฏิบัติทำลายคนคิดเห็นต่างทำลายความชอบธรรมคนคิดเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นการสลายการชุมนุมล่าสุดเนี่ยคุณเริ่มใช้ความรุนแรงกับเราก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรายังคงยืนยันที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเราก็ยังคงทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะว่าเป็นทั้งผู้เข้าร่วมชุมนุมแล้วก็เป็นคนที่ คอยร่วมกิจกรรมที่ตอนนี้ไม่มีแกนนำแล้วทุกจุดสามารถที่จะพูดคุยปราศัยมีอุปกรณ์เป็นของตัวเองอย่างง่ายๆเลยเนี่ยตั้งแต่เราอยากเลือกตั้งมาก็ถูกหมายเรียกมาโดยตลอดนะคะจนถึงปัจจุบันนี้
อย่างที่การชุมนุมที่ผ่านมาครับเราก็จะเห็นได้แล้วว่า ไม่มีแกนนำอีกต่อไปครับทุกคนเป็นแกนนำประชาชนออกมาชุมนุมด้วยเจตนารมณ์ของตนเองตามข้อเรียกร้องต่างๆตั้งแต่ 18 กรกฎาคมเป็นต้นมาเลยครับที่เราเห็น
ตั้งข้อสังเกตครับว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามักจะโดนออกหมายเรียกแต่ขณะที่กลุ่มฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ถูกออกหมายเรียกนี่เรามอง
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตลอดตั้งแต่ ประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจในนามคณะรักษาความสงบแห่งชาติแล้วครับมีการดำเนินคดีและยัดข้อหาต่างๆซึ่งหลายๆคนในที่นี้ก็จำนวนโดนดำเนินคดีตั้งแต่ยุคคสช.เลยครับ เราเลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่รัฐบาลทำแต่มันไม่ปกติในระบอบประชาธิปไตยครับ
ทั้ง4คนที่ถูกออกหมายเรียกครั้งแรกเลยไหมครับหรือว่า
อ๋อก็
ไม่ครั้งแรก
ไม่ใช่ครับ